สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องเบิ่งดู เป็นจั่งใดดอกไม้ ปักผม ปักหัวเธอเลยเธอไป อัน นี่เห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้ต้นไม้จังสีน้ำขางหัวขางทางขางหยังจังซี้มันงามงาม แล้วบัดนี้ดอกอันนี้น่ะ ยายบลก็เห็นตั้งแต่อยู่ในห้างหรือว่าอยู่ในร้านค้าที่เป็นดอกไม้ก๊อปปี้แม่นบ่ ที่เป็นดอกไม้ก๊อปปี้ที่เขาเฮ็ดน่ะ ที่เขาเฮ็ดขายเฮาเฮ็ดเป็นช่อเป็นช่อช่อละ20 25 บาทน่ะ ต้นมันขาวโอกโลกใบมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้มันร่วงไปเลยเด้นี่เห็นบ่มันร่วงออกไปหลายแล้ว เพราะว่ามันเริ่มจะโรยแล้ว บัดนี้พ่อใหญ่เราเห็นมันงาม แล้วก็เด็ดแล้วก็เลยเด็ดมาให้ยายบล บัดนี้ยายบลว่าดมเบิ่ง พอเราเด็ดขึ้นมามันหอมพี่น้องหอมตลบอบอวนอยู่ในนี่เลยนี่ยายบลก็เลยเด็ดมาปักหัวเจ้าของหอมห่วยๆยายบลเป็นคนที่ชอบดอกไม้เป็นคนที่ชอบธรรมชาติเป็นคนที่รักสวยรักงามในด้านนี้นะคะแต่ว่าบ่แม่นว่ารักสวยรักงามแล้วไปเมคอัพไปแต่งหน้าแต่งตารักสวยรักงามในการแต่งตัวดอกแต่งหน้าดอกรักสวยรักงามในธรรมชาติแล้วก็ดอกไม้พี่น้องยายบลจะเป็นคนแบบนั้น เอามื้อนี้ก็จะเว้าอีหยังหลังจากกินข้าวเรียบร้อยคลิปกินข้าวผ่านไปแล้วเนาะพี่น้อง ยายบลก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็ หลายคนให้กำลังใจมาเนาะในเรื่องมาเที่ยวในเรื่อง มาหาพ่อใหญ่ในเรื่องการใช้ชีวิต บางคนก็ว่า ยายบลเจ้าดีแล้วล่ะจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนยายบลเจ้าอยู่กับพ่อใหญ่ซะบ่ต้องกลับคืนมาอิหยังจั่งซี้เนาะยายบลก็มาเว้าให้ฟังประจำมาแหละพี่น้องว่าอุปสรรคของเฮา เป็นหยังเหตุผลของเฮาคือเพื่อให้ได้มาอยู่เนาะบัดนี้ก็เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องซองพี่น้อง มาอยู่แบบนี้เฮาก็บ่ไหวในการจะ หาเงินโอนเงินไปเฮาบ่ได้หาแต่ว่าพ่อใหญ่เป็นผู้หาเฮาก็โอนเงินไปใช้จ่ายทางบ้านแล้วเป็นหยังทางบ้านเขาคือบ่หากันเองหรือจั่งใดคืออาศัยแต่ยายบุญเด้จั่งซี้นะ บัดนี้ก็ คือเหตุผลหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะเว้าไปก็บ่มีผู้ใดสิเข้าใจดอกแต่ว่าก็ ปัญหาครอบครัว แต่ละครอบครัวแต่ละบ้านมันก็บ่คือกันพี่น้อง บางคนเพิ่นมีปัญหาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในโซเชียลเพิ่นก็บ่สามารถจะมาระบาย ออกเป็นวงกว้างให้คนได้รู้ได้เห็นได้หยังนำแต่ว่าจั่งยายบลนี่คือเฮาอยู่ในโซเชียลเฮามีช่องบางเทื่อเฮาก็อยากระบายออกแม่นบ่เฮาก็อยากระบายออก แต่ว่าพอเฮาเว้าออกไปเฮ็ดคลิปออกไปมันก็จะมีบุลลีดราม่าเข้ามาโน่นนี่นั่น บางครั้งเฮาก็เลย บ่อยากบอกปานใดแต่ว่าถามว่ามันมีปัญหาบ่ในครอบครัวมีค่ะพี่น้องทุกครอบครัวยายบลเชื่อเลยว่าต้องมีปัญหากันแทบทุกครอบครัวนั่นล่ะนะคะสำหรับครอบครัวคนไทย บัดนี้ เป็นหยัง คือจั่งบ่ปล่อยวางแล้วเป็นหยังคือบ่ ทิ้งภาระ ความยุ่งยากปัญหาตรงนั้นมาหาความสุขให้ตัวเอง บอกเลยว่านะคะพี่น้อง ใจยายบลกับใจบ่แข็งพอใจบ่ดำพอนะคะพ่อใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ ขี้สงสาร ขี้อีตน นั่นล่ะเฮาก็เลยแบบว่า คุยกันก็คุยกันกับเราแล้วก็เข้าใจทุกอย่างก็คือเข้าใจทุกอย่างปัญหาของครอบครัวยายบลนี่มันก็บ่ได้หนักหนาแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าบ่มีปัญหามันก็มีมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง มีปัญหามาเรื่อยๆเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่อง พ่อตามที่ผู้ใด เข้ามาติดตามช่องของยายบล ก็สิเห็นปัญหาอยู่เรื่อยๆก็คละเคล้ากันไปนั่นล่ะพี่น้องกับ สิ่งต่างๆแล้วก็คลิปต่างๆที่ยายบลได้นำเสนอได้เฮ็ดออกไปเนาะ แต่บางคนก็จะเข้ามาเบิ่งตั้งแต่ คลิปเจอแต่คลิปที่มันมีปัญหาแล้วก็มาดราม่ามาบุลลียายบลว่าตั้งแต่เฮ็ดช่องมาบ่เคยเห็นมีความสุข บ่เคยเห็น คลิปใดที่สิบ่มีปัญหา คลิปใดก็มีแต่ปัญหา เจ้าหาคอนเทนต์ใหม่แหน่การมีปัญหามันบ่ได้เป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้อง การที่ เราทำคลิประบายเรื่องปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าตัวเราเอง มันบ่ได้แม่นคอนเทนต์พี่น้องมันเป็นเรื่องราวที่จริง แล้วก็ ที่เฮาเว้าออกไประบายออกไปเนี่ยมันก็บ่แม่นว่า เว้าออกไปแล้วคนไหนคนอื่นใครจะมาช่วยเราได้นะคะเพียงแต่เฮาอยากระบายแล้วก็ ต้องการกำลังใจต้องการคำแนะนำแค่นั้นเองนะคะไม่ได้คิดว่า เฮ็ดออกไปเว้าออกไปแล้วสิมีคนมาซอยนู่นนี่นั่นไม่มันบ่แม่นแบบนั้นหรอกพี่น้องแค่เราอยากระบายให้มันโล่งให้มันสบายใจในพื้นที่ของเราแค่นั้นเองพื้นที่ของเราซึ่งมันเป็นพื้นที่สาธารณะ แล้วทุกคนนะคะหลายๆคนก็สามารถเข้ามาเบิ่งมาเห็นแล้วก็มาคอมเมนต์ได้อหย่างประมาณเนี่ย แต่ว่าคอมเมนต์ก็ ไอ้บ่ก็ต้องการคอมเมนต์ที่มันเป็นพลังบวกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องการคอมเมนต์ต้องการกำลังใจที่มันเป็นพลังบวกไม่ได้ว่าแบบช่วงที่เราแย่ คุณก็ยิ่งทำให้มันแย่ลงไปอีกก็คือคุณเม่นเข้ามาในเชิงลบในเชิงบูลลี่ในเชิงดราม่าจังซี้มันก็ยิ่งทำให้เราแย่จังซี้นะพี่น้อง สิ่งที่ทุกคน กำลังเจอปัญหาและอยากได้ ตรงนั้นไม่ใช่เป็นเงินเป็นทองไม่ใช่อะไรนะคะอยากได้เป็นกำลังใจและคำแนะนำที่ดี หั่นล่ะ ยายบลเชื่อว่าทุกครอบครัวน่ะมันมีปัญหานะคะมีปัญหาจังยายบลนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่ปัญหาหนึ่งหลักๆก็คือ ต้องมีเงิน support นะคะครอบครัว เพราะว่า หนึ่งละบ้านยายบนลูกเล็กเด็กแดง คนเฒ่าก็คือพ่อยายบนหลานยายบน ไม่ได้มีรายได้ ไม่สามารถจะหาเงินเองได้ ยายบนก็ต้องหาให้ต้อง support ลูกชายบ่แข็งแรง เจ็บเป็นเอ็นอุ่นออดๆแอดๆไปเฮ็ดงานไสกะ บ่พอสิไปได้ ก็ต้องพึ่งพา แม่ผู้เป็นเสาหลัก ถามว่าเขาช่วยงานได้ไหมเขาก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าแบบว่า เขายืนด้วยขาของตัวเองได้เลยอย่างเสียเขาก็ต้องคอยเบิ่งคอยแยงอยู่ข้างๆกะจังยายบนไปเปิดร้าน ให้ขายต้นไม้ขายดินขายนั่นอันนี้นั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็จังลูกสาวจังสิกะเขาก็ ยังเป็น แม่ลูกอ่อนจังเสียพี่น้องก็อยากลองไปเฮ็ดงานก็ไปลองไปเบิ่งแล้วก็คือไปไม่รอด รายได้หน่อยรายกินรายจ่ายหลายก็ไปบ่รอดนะคะพี่น้องยายบนก็ให้กลับมาอยู่นำลูก ช่วงที่ยายบนหนีมาเที่ยวมาพักผ่อนมาหาพ่อใหญ่ยายบนก็ให้ลูกให้เต้า มาเบิ่งกันมาดูแลกัน นะคะมาเบิ่งพ่อเบิ่งตาเฒ่าๆแทน แล้วทุกคนมาอยู่แบบนั้นแต่หลายคนมาอยู่แบบนั้นน้อยๆแน่ๆก็ไปโรงเรียน เฒ่าๆแก่ๆผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นตาเฮ็ดบ่ได้ หาบ่ได้หาเงินหาทองบ่ได้แต่เราก็หาอยู่หากินได้ก็เบิ่งแยงกันไป จังซี่เนาะเราช่วงไหนที่มันมีปัญหาหนักๆ ช่วงไหนที่มันมีปัญหาหนักๆ ถึงเขาก็อยากระบายอยากเว้าสู่เพื่อนๆฟัง เขาก็มาเว้ามานั่งเว้านั่งหยัง เดี๋ยวผมก็ขอแน่นะคะขอกำลังใจนะคะพี่น้องขอกำลังใจขอคำชี้แนะขอ อันใดที่ว่าเฮ็ดแล้วเว้ามาเม่นมาแล้วให้เฮา มีความรู้สึกที่ดีอ่ะ มีความรู้สึกที่ดี มีพลังบวก มีกำลัง มีพลังที่จะ ต่อสู้หรือว่า แก้ปัญหาได้อย่างเสีย ก็เม่นกันก็บอกกันนะคะพี่น้อง ยายบนเชื่อว่า คนที่ทำ YouTube ไม่มีใครที่อยากจะโดนด่าและไม่มีใครที่อยากจะมีปัญหาแล้วก็เอามานั่งพูดนั่งจานั่งเว้านั่ง อีหยังล่ะเพิ่นว่าอย่างไรระบาย ให้คนมาด่าดอกพี่น้อง แม่นบ่ ทุกคนมีปัญหาหมด เรายายบนน่ะถ้าไปเจอช่องไหนที่เขา ไปเจอช่องไหนที่เขาแบบว่าเขามีปัญหาเขา ท้อแท้เขาแบบนั้นแบบนี้ยายบลก็ยังเข้าไปเม้นให้กำลังใจเด้ แล้วก็ บางคน เดินสายฝอ เจอปัญหาคล้ายๆกันกับยายบล เขาก็ว่ายายบลนี่มีประสบการณ์ เขาก็ถามมาขอคำแนะนำมาทาง เมสเซจหรือว่าทางไลน์ทาง ช่องทางการติดต่อส่วนตัวเขาเจ้าก็ขอคำแนะนำมาคือยายบลก็ ให้คำแนะนำในเรื่องที่ตัวเองรู้นะคะพี่น้อง ยายบลขอหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเวลาเจอ ช่องไหนหรือว่ายายบลเองก็แล้วแต่ล่ะ เวลามานั่งเว้า เฮ็ดหน้าหงอยๆตาเศร้าๆสร้อยๆน้ำตาคลอเบ้า เว้าเรื่องปัญหานู่นนี่นั่นน่ะรับฟังเขาแน่นะคะรับฟังแน่แล้วก็ เม้นมาเป็นแบบพลังบวกเด้อ เป็นไปในทางบวกแน่อย่าเป็นในทางลบนะคะยายบลเชื่อว่า ทุกคนหรือหลายๆคนเจอปัญหาก็อยากได้กำลังใจนะคะไม่อยากได้คำด่า หรือบางอย่างก็เฮาเฮ็ดอีหยังคลิปอีหยังไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับนู่นนี่นั่น จังยายบลเฮ็ดบ่ถูกจังซี่ก็แนะนำได้นะคะแต่อย่าจะติแบบด่านะคะติแบบ ติเพื่อก่อนะคะไม่ใช่ยอแบบทำลายหรือว่าด่าและทำลายน้ำใจมันก็บ่ใช่นะคะพี่น้องอันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอกว่า ยายบลก็ว่า ปัญหาน่ะมันมีทุกครอบครัวปัญหาน่ะมันมีแทบทุกคน มันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่ได้แบบว่าเส้นทางเดินหรือว่าเส้นทางของชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบพี่น้อง แต่ยายบลก็ยังว่าตัวเองก็ยังดีกว่าหลายๆคน ก็ยังดีกว่าบางคนนะคะที่เพิ่นปากกัดตีนถีบ แล้วก็ปัญหาเยอะแยะมากมายเข้ามารุมเร้าแล้วไม่มีคน support ไม่มีคนแก้ช่วยเขาต้องแบบ นั่ง อกตม กลืนบ่เข้าคายบ่ออกน้ำตา ตกใน หลายคนก็เป็นจั่งซั้นนะคะ ก็คือช่วงที่ยายบล มีปัญหาหนักๆก็ช่วงที่พ่อใหญ่บิวป่วยพ่อใหญ่บิวตายนะก็ ยายบลก็หนักคือกันแต่ดีว่ายายบลอยู่ในโซเชียลนะคะเป็นคนที่ว่ามีช่อง เฮาก็ มาเว้ามาจามาอธิบายมาระบายโน่นนี่นั่นให้เพื่อนๆได้ฟัง นะคะเพื่อนๆหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนก็ แสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจ ก็เฮ็ดให้เฮาผ่านพ้นไปโดยดีร่วมด้วยช่วยกันเพิ่นก็ซอยเฮา บางคนก็ซอย ให้กำลังใจนั่นล่ะพี่น้องซอยให้กำลังใจแหละส่วนหลายเนาะแต่ว่า ปัญหาอันใดๆมันก็ถ้าเราร่วมช่วยกันแก้ หรือว่าซอยกันคิดหรือว่าซอยให้กำลังใจนะ คือต้นปัญหาเองผู้ที่รับปัญหาเองอ่ะเต็มๆอ่ะเพิ่นก็ต้อง มีวิจารณญาณมีไหวพริบมีสตินะคะมาแก้ไขตรงนั้นให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ถ้า เจ้าของคนที่เจอปัญหา แล้วหาทางออกไม่ได้ คนช่วยคิดคนช่วยคิดซอยแก้ได้แต่เจ้าก็ เฮ็ดบ่เป็นบ่ว่างบ่ปล่อยวางบ่ทำใจบ่นู่นนี่นั่นนะคะมันก็ไม่สำเร็จเด้พี่น้องว่าคือยายบนบ่ อันนี้ยายบนมาเว้าเรื่องราวต่างๆหรอกสู่ฟังเนาะนั่งอยู่ซื่อๆก็เลย อยากเว้าบ่แม่นหยังดอกเป็นคนอยากเว้าเป็นคนมักเว้าก็เลยเว้าไป ก็จะมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่บ่ว่ากันเนาะ สิ่งต่างๆเรื่องต่างๆยายบนเชื่อว่า ทุกคนเจอมาทุกคนประสบมาปัญหาทุกอย่าง มันบ่เหมือนกันปัญหาแต่ละครอบครัวมันบ่เหมือนกัน เราก็ต้องพยายามคิดพยายามแก้ แล้วถ้ามีช่องทางจังยายบนนี่ก็มีช่องมีหยังก็อยากระบายนะคะอยากระบายอยากพูดอยากจาอยาก ให้เพื่อนๆให้คำแนะนำให้กำลังใจ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจไป ในเชิงบวกในเด้อพลังบวกแน่พี่น้องนะคะอย่าไปว่ากันอย่าไปบูลลี่กันอย่าไปหมิ่นว่ากันสมน้ำหน้ากันในทางลบมันบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งยายบนพ่อใหญ่เข้ามาบ่อนที่เขาเจ้าเป็นโรงเลื่อยเป็นโรงเลื่อยโรง เก็บไม้เก็บอีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็ ต่างๆนานาที่เห็น พ่อใหญ่ลงไปข้างล่างแล้วเราไปเอาไอ้นั่นขึ้นแล้วเขาเจ้าเฮ็ดไม้แปรรูปนะคะพี่น้อง เฮ็ดไม้แปรรูป